สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อนบ้าน Story นะครับเป็นช่องที่นำเสนอข่าวสารของประเทศเพื่อนบ้านมาเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ก็จะพูดเรื่องสถานการณ์ล่าสุดระหว่างไทยกับเขมรต่อนั่นแหละครับ ล่าสุดนี้คุณจอห์นนี่มือปราบนะครับเป็นตำรวจน้ำดีตำรวจที่มีความสามารถนะครับ ได้ไปวิพากษ์วิจารณ์นายกอุ๊งอิ๊งนี่แหละครับ ก็ เดือดร้อนนะสิครับเพราะว่า ถูกเอาผิดทางวินัยนะครับ ถูกตรวจสอบ ทรัพย์สินนะครับถูกตรวจสอบทรัพย์สิน จนกระทั่งคุณจอห์นนี่มือปราบนี่ทนไม่ได้นะครับเป็นตำรวจมายาวนานต้องลาออกนะครับปัจจุบันนี้ลาออกนะครับคุณจอห์นนี่มือปราบนะครับ อันนี้ผมเข้าใจนะครับเพราะว่า เคย เคยโดนแบบนี้เหมือนกันตอนเป็นครูนะครับ ตอนเป็นครูนี่ผอ.บังคับนะครับ ให้แต่งชุดให้ใส่ชุด ประชารัฐนะครับ ต้องใส่สูทแต่งชุดประชารัฐแล้วก็ให้ ไปไปฟังซีดีนะครับซีดีของลุงตู่นี่แหละครับ ที่จะเอามาเปิดที่วิทยาลัยครูศรีสะเกษนะครับ ไม่ไปไม่ได้ต้องไปเป็นตัวแทนของโรงเรียนไปฟัง ก็ต้องไปนะครับไปไปฟังทั้งที่ไม่อยากไปไม่อยากฟังต้องทำเราเป็นข้าราชการนะครับ เจ้านายใหญ่ของเราก็คือนายกนั่นแหละครับ จะไปขัดขืนอะไรไม่ได้เลยแต่คุณจอห์นนี่มือปราบนี่กล้าไปหน่อยนะครับ เขาก็เลยไปวิพากษ์วิจารณ์นายกอุ๊งอิ๊งนี่แหละครับที่ผ่านมา วิพากษ์วิจารณ์จนเดือดร้อนแล้วครับก็เลยถูกเอาผิดจนทุกวันนี้น่าเห็นใจนะครับ นี่แหละคือเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่ตอนแอดมินนี่วิพากษ์วิจารณ์ได้ก็เพราะว่าตอนนี้ไม่ได้เป็นครูแล้วนะครับก็เลยเต็มเต็มที่ตามสบายนี่แหละคือข้อได้เปรียบนะครับ เพราะฉะนั้นก็เตือนข้าราชการนะครับว่าจะวิพากษ์วิจารณ์นายกเนี่ยระวังตัวด้วยนะครับ ว่าจะโดนแต่ปัจจุบันนี้นายก ก็หยุดปฏิบัติหน้าที่ราชการไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังทำงานอยู่นะมาเป็นทำงานเป็นรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ งานแรกที่เขาแก้ตัวใหม่ก็คือ เมื่อนายฮุนเซนทำให้เขาเดือดร้อนนะครับ เขาก็เอาคืนนะครับเอาคืนโดยการ สั่ง ระงับการส่งคืนวัตถุโบราณ ยี่สิบ ชิ้นที่ได้จาก สิงคโปร์นี่แหละครับคือจับได้ที่สนามบินสิงคโปร์ พอจับได้มาก็มาวิเคราะห์เป็นของใคร นักประวัติศาสตร์ไทยก็มาวิเคราะห์ก็บอกว่าเป็นศิลปะบาปวน บาปวนต้องคืนให้เขมรนะครับก็เลยมีกำหนดส่งคืน กำลังจะส่งคืนอยู่แล้วพอนายกอุ๊งอิ๊งเข้ามาปั๊บหยุดก่อนอย่าเพิ่งส่งคืน เก็บไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว ก็ดีนะครับก็ดีนะครับเพราะว่าแอดมินก็ไม่เห็นด้วยหรอกครับว่า จับได้ที่สิงคโปร์ไม่ได้จับได้ในแผ่นดินไทยเนี่ย แกไปสรุปว่าเป็นของเขมรได้ยังไง บาบวน บาบวนก็จริงอยู่บาบวนนั้นเป็นคำตั้งนะครับ จอร์จเซเดเป็นคนตั้งตั้งว่าบาปวนเนี่ย ก็คือศิลปะแบบการ นุ่งผ้าถูกเขมรเนี่ยแหละครับแล้วก็เป็นการสร้างปราสาทแบบมียอดแหลมนั่นแหละครับ คือแบบบาปวนแต่ก่อนนี่แบบคลังแบบคลังก็คือเก่าแก่กว่าคลังก็คือขลังนั่นแหละครับ คลังแปลว่าขลังในภาษาเขมร การตั้งชื่อเขาก็ตั้งง่ายๆนะก็ว่าเออเขาสร้างขึ้นมาเพื่อความเข้มขลัง เพื่อใช้วิชาเวทมนต์เพื่อความเข้มขลังก็เลยใช้เป็นศิลปะแบบคลัง คลังแปลว่าขลังขลัง แปลว่าขลังหรือแปลว่า อ่า มี ไอ มีมากนะแปลว่าขลังแปลว่ามากแปลว่าใหญ่นะครับแปลว่า ยิ่งใหญ่เนี่ยเขาเรียกเขาเขาเรียกแบบนั้นนะครับ ก็อย่างเช่น แปลอย่างเช่นเจ็บมากเนี่ยเขาบอกว่า ชื่อคลั่งอย่างเงี้ยเจ็บมากก็ว่าชื่อคลั่ง นะครับ ชื่อคลั่งเหมือนกับที่เล่าให้ฟังไปแล้วนะครับว่าแต่งงานใหม่นะ คนเขมรแต่งงานใหม่สาวเขมรนะครับที่คูขันนะครับ อ่า ไปแตะไปจดทะเบียนสมรสเอาพ่อแม่ไปด้วยทีนี้ นายทะเบียนก็เลยถามว่า ชื่ออะไรนะชื่อไม่ใช่ชื่อนะครับชื่ออะไรนะครับจะจดทะเบียนให้เนี่ยคือพ่อแม่ พ่อแม่ก็เขาก็งงนะครับเพราะว่าเขาพูดภาษาเขมร แม่ไปด้วยก็เลยบอกว่า ชื่อไอ้ชื่อไอ้ชื่อชื่อ ชื่อกับชื่อเนี่ยมันคล้ายๆกันนะชื่อก็ว่าเจ็บเจ็บตรงไหนนะเจ็บตรงไหนนะครับ เขาเขาเขาคิดว่าแม่ถามว่าเจ็บตรงไหนเขาก็เลยว่า ชื่อขนุย นายทะเบียนก็เลยบอกว่า อ๋อสะกดยังไง <laughs> นายทะเบียนแปลไม่ออกแล้วสะกดยังไงนะครับนี่แหละคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นคำว่าคลังเนี่ย มันแปลว่ามากแปลว่า อ่าขลังนะครับแปลว่าขลังแปลว่ามากนะครับ มันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นบาปวน หรือว่าอะไรต่างๆนานาเขมรเป็น ไม่ได้ตั้งด้วยเองอ่ะยอดเซเดเป็นคนพูดนะครับ อ่าสมัยนี้ยกให้เป็นบาปวนนะเพราะว่าอ่า ศิลปะเริ่มพัฒนาแล้วนะแต่ก่อนนี่ทำไม่สวยนะครับไม่ค่อยสวยนะครับ ไม่ค่อยสวยพอมามียอดมามีตัวปราสาทเริ่มสวยงามแล้วพัฒนาขึ้นเรื่อยๆแล้ว ตั้งชื่อว่าให้เป็นปาปวน ก็ ยอดเซเดตั้งนะครับไม่ได้เกี่ยวนะครับเพราะฉะนั้นไทยก็มาตีแล้วเออแต่ถ้าเป็นปาปวนต้องเป็นของเขมรแน่นอน นี่แหละคือ ยี่สิบชิ้นนี้ จึงต้องให้ เขมรเนี่ยต้องคืนให้เขมรเพราะว่า เป็นบาปวนนะครับ แต่จริงๆแล้วบาปวนก็คือทุกที่นั่นแหละครับคือศิลปะเนี่ย มันเป็นได้ทั้งคลังเป็นได้ทั้งปาปวนเป็นได้ทั้ง อะไรที่เขาตั้งในสมัยโบราณทั้งนั้นแหละเพราะว่าในสมัยแรกๆเนี่ย มันก็ยังไม่พัฒนายังไม่สวยแบบที่เป็นแบบคลังนี่ก็คือแบบไม่มีหลังคานะครับ และใช้หลังคาหญ้าหลังคาฟางนะครับ ยังไม่ได้มีหลังคาเป็นเป็นก้อนหินตั้งขึ้นไปสูงๆแบบยอดแหลมนะครับ ก็คนขอมก็มาสร้างครั้งแรกที่ แบบมีหลังคานี่ก็คือพี่ไม้พี่ไม้นี่มีหลังคาแหลมนะครับก่อนนะก่อนพี่ไม้เนี่ย หลังคาไม่แหลมเพราะฉะนั้น มันเริ่มต้นพัฒนาปาปวนนี่จากพี่ไม้นะครับไม่ใช่จาก นครวัดนะครับนครวัดเกิดหลังพี่ไม้ เพราะฉะนั้นขอมมาสร้างไว้เนี่ย จะว่าขอมคือเขมรมันก็ไม่ใช่อีกเพราะว่า ขอมกับเขมร ไม่ใช่เผ่าพันธุ์เดียวกัน คำว่าขอมและไม่ใช่เชื้อชาติไม่ใช่ตระกูลไม่ใช่เผ่าพันธุ์นะครับขอมก็คือวัฒนธรรม ศาสนา พราหมณ์และก็ ฮินดูนี่แหละเขาเรียกว่าขอม พราหมณ์ฮินดูพราหมณ์แล้วก็พุทธมหายานนะครับเขาเรียกว่าขอม ใครที่มี นับถือศาสนาแบบนี้ เขาตั้งให้ว่าเป็นชาวขอมนะครับสร้างปราสาทแบบนี้เขาให้ตั้งชื่อเป็นชาวขอมปราสาทแบบนี้ก็สร้างในประเทศไทยด้วยประเทศกัมพูชาด้วยจะไป ตู่ว่าเป็นของกัมพูชาทั้งหมดมันก็ไม่ใช่เพราะว่าเขาสร้างไว้ที่ลพบุรีเขาก็สร้างพิมายเขาก็สร้าง ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนๆนะครับไม่ว่า ลพบุรีพิมายหรือว่าพนมรุ้งก็ก่อนพระนครวัดทั้งนั้นนะครับขอมก็คือ สร้างในประเทศไทยก่อนเพราะฉะนั้น ถามว่าขอมเป็นพระหลุดของใครเนี่ย จะ ผูกพันกับประเทศไทยมากที่สุดนะครับคือ ตระกูลของกษัตริย์นี่มันเปลี่ยนแปลงได้ตามกาลเวลานะครับ ตระกูลของขอมนี่ก็ครองประเทศไทยมายาวนานเหมือนกันนะครับอย่างเช่นสุโขทัยเนี่ย ก็ครอง สุโขทัยเหมือนกันอย่างเช่น ขอมสบาดโขนลำโพงนะครับ ก็ครองประเทศไทยนะครับสร้างปราสาทที่ สุโขทัยนี่ก็มีแบบปราสาทแบบ นี่แหละครับแบบขอมนี่ก็มากมายเพราะฉะนั้น ขอมในประเทศไทยนี่ ก็เกิดในแผ่นดินไทยแล้วก็ อยู่ในประเทศไทยครอบครองเป็นกษัตริย์ไทยนี่แหละครับก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งขอมกบาดคนลำโพงถึงแม้ว่าจะถูกปราบด้วยพระคุณบางกังหาวหรือว่า พ่อขุนผาเมืองเนี่ย ก็ถือว่าเป็นกษัตริย์ไทยนะครับเพราะว่ากษัตริย์ไทยแต่ก่อนเนี่ย ถ้าเป็น ชาวขอมเนี่ยเขาจะ ตั้งชื่อว่าเป็นพระเจ้านั้นพระเจ้านี้แต่ถ้าเป็นชาวไทยตั้งจะตั้งเรียกว่าพ่อขุนนะครับ อ่า พ่อขุนผาเมืองนะพ่อขุนศรีอินทราทิตเนี่ยเขาเรียกพ่อขุนแต่ถ้าเมื่อใดที่ เป็นแบบเขมรเขาจะเรียกพระเจ้านะครับ ถ้าเป็นพ่อขุนก็จะปกครองอีกแบบหนึ่งถ้าเป็นแบบ พระเจ้านี่เขาเรียกว่าเป็นเทวราชานะครับ ก็เป็นตระกูลขอมปกครองมาตลอดกษัตริย์ไทยที่เรียกว่าเป็นพระเจ้าองค์แรกก็คือ พระเจ้าอู่ทองนะครับพระเจ้าอู่ทองนี่ก็เรียกว่าเป็น เรียกแบบขอมแล้วนะครับ เรียกแบบขอมแล้วก็จะพระเจ้าอู่ทองก็เป็นกษัตริย์ไทย เพราะฉะนั้น กษัตริย์ไทยก็เป็น มี อิทธิพลของขอมตั้งแบบขอมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่เริ่มต้นเหมือนกันก็ถ้าจะเป็นพ่อขุนก็เฉพาะ สุโขทัยนะครับ หรือไม่ถ้าจะยาวไกลก็ ไปถึงสมัย สุวรรณภูมินะสุวรรณภูมิก็มีพ่อขุนเยอะแยะนะครับ อ่า อ่า พ่อขุนตะวันอธิราชพ่อขุนเดือนเด่นฟ้านะนะอันสมัยสุวรรณภูมินะครับ ก็จะเรียกว่าพ่อขุนทั้งสิ้นในสมัยก่อน แต่ถ้าจะเป็น มาเปลี่ยนเป็นคำว่าพระเจ้านั้นพระเจ้านี้ตั้งแต่พระเจ้าอู่ทองเป็นต้นมาเนี่ย ก็เรียกว่าเป็นวัฒนธรรมแบบขอมแบบขอมทั้งสิ้นเพราะฉะนั้น เขมรจะมาขี้ตู่ว่าขอมคือเขมรปราสาททุกหลังเป็นของเขมรเป็นเขมรสร้างนั่นนะ มันไม่ใช่เพราะว่า ขอมเนี่ย เกิดในประเทศไทยก่อนนะครับ ขอมสบาทคนลำโพงก็ไปจากละโวนะครับ ไปจากละโวไม่ได้มาจากนครธม ขอมที่เป็นกษัตริย์อยุธยาองค์แรกก็คือพระเจ้าอู่ทองเนี่ย ก็เป็นไปจากละโวเช่นเดียวกันนะครับ ไปจากละโวเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น ที่เป็นหลักฐานแน่นอนว่าขอมเนี่ยเป็นคนไทยเนี่ย ก็อยู่ในประเทศไทยนี่แหละครับ ส่วนในประเทศไทยที่ว่าขอมเข้าไป ก็เข้าไปนานอยู่พอสมควรเข้าเข้าไปเริ่มต้นที่ราชวงศ์จิตรเสนแล้วก็ราชวงศ์มหิธรปุระเข้าไป ก็ ก็ไปจากประเทศไทยทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นราชวงศ์จิตรเสน หรือว่าราชวงศ์มหิธรปุระ ก็เดินทางจากประเทศไทยเข้าไปนะครับ จิตรเสนก็เข้าไปก่อนแล้วก็มา รุ่นพระเจ้าชัยวันที่หกนะจากราชวงศ์มหิธรปุระก็เข้าไปอีก ก็ทุกอย่างมันจุดเริ่มต้นมันที่ประเทศไทยเพราะฉะนั้น เขมรจะมา แย่งปราสาท ตาเมืองธมแย่งอะไรต่างๆนานาของไทยเนี่ย จะมาขี้ตู่ว่าตัวเองเป็นขอมเป็นพระบุรุษสร้างเอาไว้เนี่ยมันจึงไม่ได้เพราะว่า บรรพบุรุษของ ขอมเนี่ย มันคือคนไทยนะครับ คือเป็นประเทศไทยมาก่อนราชวงศ์ไทยนี่ ก็มีหลายราชวงศ์นะครับราชวงศ์แรกๆก่อนขอมก็มีก็คือราชวงศ์ลัวหรือ ละว้านี่แหละครับ แล้วก็ราชวงศ์มอญ ราชวงศ์มอญ ต่อมานะครับในทวารวดีนะครับ แล้วก็มาราชวงศ์ของ ขอมนั่นแหละครับ ก็ติดต่อกันมาจนถึงถึงทุกปัจจุบันก็เปลี่ยนราชวงศ์พอ เปลี่ยนจากราชวงศ์ขอมก็จะมาเป็นราชวงศ์สุวรรณภูมิเปลี่ยนจากสุวรรณภูมิก็จะเป็น ราชวงศ์ปราสาททองเปลี่ยนจากปราสาททองก็จะมาเป็น ราชวงศ์บ้านภูหลวงเปลี่ยนจากบ้านภูหลวงก็จะมาเป็นราชวงศ์ธนบุรีเปลี่ยนจากธนบุรีก็มาเป็นจักรีนะครับจนถึงปัจจุบันนี่แหละคือก็เปลี่ยนกันเรื่อยๆประเทศไทยเนี่ย ก็เปลี่ยนผู้นำเรื่อยๆส่วนประชาชนนั้นอ่ะ ก็ไม่ได้เป็นคนไทยมาตลอดนะครับ ประชาชนนะตามภาคต่างๆก็จะเป็น ไม่ได้ แน่นอนว่าเป็นของประเทศไหนทั้งสิ้นนะครับคนอีสานก็ส่วนมากก็จะเป็นลาวเป็นอะไรไปนะครับเพราะว่าลาวเขาอาจจะมีอิทธิพลใน ช่วงก่อนนั้นนะครับภาคเหนือก็จะเป็นพม่าหรือว่าเป็นคนล้านนานะครับล้านนาก็เป็นอีกเผ่าพันธุ์หนึ่งนะครับ ก็ไม่ใช่คนไทยนะครับ คนไทยก็มา ครอบครองแห่งนี้ทั้งหมดก็เริ่มต้นชัดเจนก็สมัยพระเจ้ากรุงธนบุรี และก็พญาจักรีหรือว่าพระพุทธยอดฟ้านี่แหละครับ นี่แหละคือไทยก็เลยเริ่มมาครอบครองแผ่นดินในช่วงเวลานี้ที่ครอบคลุมทั้งหมดนะครับ ก็เฉพาะชัดเจนก็ตรงนี้เป็นต้นมาเพราะฉะนั้นเรามาทะเลาะกันเรื่องปราสาทว่าอยู่ในประเทศไทยมันก็ต้องเป็นของขอมเป็นของเขมรเนี่ย มันทะเลาะกันทำไมเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยยังไม่มีใครมายิ่งใหญ่ครอบครองในแผ่นดินนี้ ตระกูลขอมเขาครอบครองเขาก็เสื่อมไปแล้วหายไปแล้วนะครับไม่ได้เป็นกษัตริย์อีกแล้วนะครับ ต่อมาใครก็ มาอยู่ตรงนี้ก็มาครอบครองแผ่นดินแทนไทยมีบารมีมาครอบครองแผ่นดิน ก็ได้ทั้งหมดแล้วก็ได้ทั้งปราสาทพระวิหารตาเมืองธมหรือที่ไหนๆก็ไทยมาเรืองอำนาจมาครอบครองแผ่นดินนี้ก็ต้องยอมรับไม่ใช่ว่าจะเอาอดีตว่าตัวเองเคยมาสร้างเอาไว้เนี่ย มันไม่ได้เพราะว่าถึงคุณมาสร้างเอาไว้แต่คุณก็ไม่สามารถที่จะดำรงเผ่าพันธุ์ดำรงอำนาจเอาไว้ได้คุณก็ต้องยอมเสียไปเหมือนกับ ที่โรมันต้องสูญเสีย จักรวรรดิของเขาไปหายไปจนหมดสิ้นไม่เหลือแม้แต่ บ้านเมืองเดียวกลายเป็นประเทศอื่นไปหมด ทุกวันนี้ก็ไม่มีโรมันมาทวงเอาแผ่นดินคืน ได้นะครับนี่แหละคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นถ้าแล้วทำไมเขาไม่เห็นจะมาทวงเอาแผ่นดิน ทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้เคยมีอำนาจ มาเลยในระยะหลังๆเนี่ย แล้วจะมาทวงกันทำไมมาทะเลาะกันทำไมนะครับ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นไอ้ที่เรื่องที่คุณอุ๊งอิ๊ง ไม่ส่งคืน นั่นนะครับวัตถุโบราณให้กับเขมรเนี่ย ตามความรู้สึกแอดมินก็บอกว่าก็ดีเหมือนกันก็มาตรวจสอบเอามันให้แน่นอนก่อนว่า มันเป็นของใคร ให้มันแน่นอนนะครับถ้าเป็นของเขมร ก็คืนเข้าไปแต่มีหลายอย่างนะครับ ที่เป็นลักษณะของ ไอ้ ของไอ้นั่นนะครับของไทยเนี่ยก็มีอย่างเช่น พระอินทร์อย่างเงี้ยอย่างเช่นพระอินทร์อย่างเช่นพระโพธิสัตว์ วโลกิเตศวรเนี่ยมันของไทยก็ก็มีเช่นเดียวกันนะครับอย่างเช่นที่ไทยยานี่ก็สวยที่สุดนะครับพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร ในแผ่นดินไทยก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้น จะมาบอกว่าพระเหล่านี้พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรนี่พระเจ้าเอ่อ สุริยะไม่ใช่พระเจ้าชัยมันที่เจ็ดนับถือเนี่ยจะเป็นของเขมรเนี่ยมันก็ไม่ใช่เพราะว่าไทยก็ นับถือเหมือนกันเพราะว่ามีเจอที่ชัยยานะครับ ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้น ดูให้แน่นอนซะก่อนว่า มันไปจากไหนกันแน่ไปจากที่ไหนกันแน่ไม่ใช่ว่าไปเจอที่สิงคโปร์แล้วมันไม่ได้ผ่านแผ่นดินไทยมันไม่ใช่ของไทยหรอกนะไม่ได้จะไปพูดแบบนั้นไม่ได้ เพราะว่าโจรนี่เขาก็ต้อง เอ่อไปทุกที่นั่นแหละครับขโมยไปเขาก็ลักลอบไปว่าเออถ้าผ่านประเทศไทยแล้ว อาจจะโดนจับก็ต้องไปเดินทางไปไหนแบบไหนไม่รู้นะไปถึงสิงคโปร์ถึงจับถูกจับนะครับ มันก็เป็นไปได้อาจจะออกไปจากแผ่นดินไทยนี้มันก็เป็นไปได้เพราะว่า โจรนี่เขาก็หาวิธีเล็ดลอดของเขาไป ได้ตลอดนั่นแหละครับเพราะว่า ในปราสาทของประเทศไทยเนี่ย ยังเคยมีการขุดนะครับปราสาทหินต่างๆนี่เอารถแมคโครไปลากก็มีนะครับลากปราสาทเนี่ย ที่ผ่านมานะครับในประเทศไทยนี่แหละ ไปจกหาวัตถุโบราณนี่แหละครับรถแมคโครเนี่ยครับ ก็ยังเคยมีเพราะฉะนั้น อาจจะ เจอแต่โจรเขาไม่บอกว่าเจอที่ไหน เรื่องอะไรเขาจะบอกเขาก็จะลักลอบส่งออกอย่างเดียวนะครับนี่แหละคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้น จะหาว่าไม่มีหลักฐานว่าขุดเจอในประเทศไทยเนี่ยจะมีหลักฐานได้ยังไง ก็ในเมื่อคนที่เขาจะขายนี่เขาไม่บอกใครหรอกนะครับอย่างเช่นโกลเด้นบอยนี่ที่ขายไอไปอเมริกาเนี่ย ก็ขุดได้ในประเทศไทยนี่แหละแต่เขาไม่บอกหรอกว่าเขาขุดเจอ บอกทำไมบอกก็โดนมาอดขายอดได้ขายนะครับเขาก็อยากได้เงินเขาก็ต้องขายให้ได้ เขาก็ลักลอบไปอย่างนั้นเพราะฉะนั้นการที่ไปถึงเจอที่สิงคโปร์นี่อย่าไปสรุปว่า เราไม่เจอในประเทศไทยแล้วไปให้ โยส่งไปให้เขมรเนี่ย แอดมินบอกว่าเร็วเกินไปนะครับเร็วเกินไปที่จะส่ง วัตถุโบราณให้กับ กัมพูชาโดยการพูดว่าเป็นศิลปะแบบปาปวนบายนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย คำว่าปาปวนบายนเนี่ยไอ้ฝรั่งเศสเป็นคนตั้งทั้งนั้นนะครับไอ้จอร์จเซเดหรือว่าไอ้ใครๆก็แล้วแต่นักวิชาการฝรั่งเป็นคนตั้งทั้งนั้น แต่จริงๆแล้ว เขาก็ตั้งเอาง่ายๆนั่นแหละครับตั้งเอาง่ายๆไม่ได้มีความสำคัญอะไร ศิลปะแบบบายนก็คือแบบที่มียอดแหลม อ่านุ่งผ้าแบบ เตียวเขมรนะครับนี่เขาเรียกบายนหรือว่าศิลปะแบบขลังก็คือขลังมีความเข้มขลังมันก็ขลังทั้งนั้นแหละนะครับ มันก็ขลังทั้งนั้นแหละขลังอยู่ที่ การ เชื่อความเชื่อนะครับ ขลังมันอยู่ที่ความเชื่อ เชื่อว่าขลังก็ขลังนะครับ เชื่อว่าไม่ขลังก็ไม่ขลังนะครับ นี่แหละคือ ความที่แท้จริงจะบอกว่า เป็นศิลปะ เป็นศิลปะแบบไหนนั้นคนเป็นข้อกำหนด ไม่ใช่ตัวศิลปะเป็นตัวกำหนดนะครับ ไม่ใช่ทั้งเขมร ไม่ใช่ทั้งไทยนะครับเป็นฝรั่งเศสที่กำหนดว่าเออเป็นศิลปะต้องเรียกว่าศิลปะแบบนั้นแบบนี้นะนะครับ เป็นฝรั่งเศสเป็นผู้กำหนด นี่แหละคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้น อย่าส่งคืนนะครับในความรู้สึกของเอเป็นอย่าส่งคืน เป็นศัตรูกันแบบนี้ ตีกันแบบนี้ทะเลาะกันทุกวันแบบนี้เนี่ยอย่าส่งคืน เก็บเอาไว้นี่แหละของเอาเป็นของไทยไปเลยนะครับเพราะว่า ไทยเก็บได้จับได้เนี่ย คือเก็บได้จากเครื่องบินที่จะบินไปสิงคโปร์นี่แหละครับ เลยจับได้ว่าเออนี่จะไปสิงคโปร์นะ ไทยก็เลยเออไม่ใช่เจ็บที่สิงคโปร์แล้วก็ เจ็บที่สิงคโปร์หรือเจ็บที่ไทยไม่รู้นะครับแต่อยู่ที่สนามบินว่าสิงคโปร์นี่แหละครับ แล้วก็มาอยู่ที่ไทยนะครับ เก็บมาได้มายังไงไม่รู้นะครับแต่ทุกวันนี้ จึงเป็นปัญหาว่า เราจะส่งคืนเขาทำไมก็ในเมื่อ เขาเป็น ไม่เป็นมิตรกับไทยอีกแล้วนะครับ ไม่เป็นมิตรกับไทยอีกแล้วเราจะส่งคืนเขาทำไมเอาไว้ซะเลยนะครับ ปราสาททั้งปราสาทเขาพระวิหารนี่เขายังเอาของเรามาแล้วนะครับ เขายังของเราไปแล้วเราจะเอาวัตถุโบราณบ้างเนี่ยไม่ได้หรือไงนะครับก็คิดแบบนี้นะครับ นี่แหละคือความรู้สึกของแอดมินนะครับใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็ว่ามานะครับ ส่วน คอมเมนต์นะครับ มีคอมเมนต์ ของ นั่นนะครับ เอฟ ซี เข้ามาบอกว่า ทำรั้วทางกำแพงเห็นด้วยครับนะครับ มี มูลนิธิกันจอมพลัง ทำบังเกอร์ใน ในฐานทหารไทย บางแห่งอยู่หากให้รายอื่นทำล้วนแสดงหาเอาผลประโยชน์นะครับคุณ กันจอมพลังก็ขอบคุณนะครับยินดีด้วยนะครับ ก็เรียกว่า ดีนะครับคุณจอมพลังก็ดีนะครับทำให้กองทัพไทยนะครับ สหรัฐออกโรงช่วยเหลือไทยหลังแพ้สงครามโลกที่สอง มีออสเตรเลียเยอรมนีไทย บนเวทีอยู่ช่วยช่วยไทยในบนเวที ยู เอ็น ครับก็ นั่นนะครับก็อย่างนี้แหละครับ ก็ดีนะครับเพราะเราก็มีพันธมิตรมีประเทศต่างๆก็รักเรานะครับก็ก็ก็ดีนะครับ ก็ อืม แต่เขมรนั่นนะเขาไม่รู้ตัวหรอกว่า สหรัฐนี่เกลียดเขานะครับเพราะว่า ถ้าสหรัฐไม่เกลียดเขาก็คงจะไม่ขึ้นภาษีหรอกครับขึ้นภาษีเขมรมากที่สุดนะครับ นี่แหละคือเรื่องราวที่เกิดขึ้น เขาก็ยังคิดว่าประเทศอื่นดีกับเขานั่นแหละครับ ไม่ดูว่าสถานการณ์จริงๆมันเป็นอย่างไรนะครับสวัสดีครับรักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยครับ ไข้หวัดใหญ่โควิด สิบเก้า ไข้เลือดออกกลับมา เยือนอีกแล้วครับ ทหารเพียงแต่ ยั่วยุกวนอารมณ์ทั้งสองฝ่าย เหมือนคลื่นกระทบฝั่ง ไป มา ทหารเขมรพร้อมแต่ตระกูลฮุนต้องการวางหมากสามตามีนักวิชาการ มือที่สามยุให้ฮุนเซน ชวนไทยขึ้นศาลโลกทหารไทยพร้อมแต่ฝ่าย การเมืองไทยยังไม่กล้า ปล่อยเลิกยามศพสามตา เขมรเที่ยวฟ้องโลกแต่โลกกลับให้กำลังใจไทย ให้การเจรจาขันติอดทน ภารตะ อาเซียนไม่จบง่ายๆจีน เป็นกลางหาก ตกลงกันไม่ได้จีนเสนอคณะ อนุญาโตตุลาการ สำนักงานฮ่องกงครับนะครับ ก็ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐนะครับก็ฝ่ายไทย ส่วนจีนก็เสนอมาแล้วนะครับว่า ให้เมื่อมีปัญหากันให้อายุอายุอนุญาโตตุลาการของฮ่องกง ช่วยในการไกล่เกลี่ยเนี่ย ก็แสดงว่าจีนนั้น ก็ เข้าข้างไทยนะครับ เอาข้างไทยเป็นเป็นมิตรกับไทย ก็ให้เขมรรู้ตัวว่าถึงแม้ว่าจะเป็นพี่ใหญ่ ให้จีนมาตลอดสร้างสีหนุวิวสร้างฟองฟูนันเตโช เขาก็ไม่ได้จริงใจหรอกครับถ้าเขาจริงใจเขาสร้างต่อให้สร้างต่อแล้วฟองฟูนันเตโชแล้วนะ เขาถอนทุนคืนแล้วไม่สร้างแล้วนะครับ ก็คุณก็จงรู้ตัวไว้ว่า เขาไม่ได้เป็นมิตรที่แท้ที่แท้จริงของคุณหรอก ที่เขาให้เขมรง่ายให้เงินเขมรมาสร้าง ก็เพื่อธุรกิจของเขาเพื่อประโยชน์ผลประโยชน์ของเขาทั้งนั้น สร้างสีหนุวิวเนี่ย ก็เพื่อความร่ำรวยของจีนเท่านั้นนะครับเขามาเช่าเขามาสร้างเนี่ย ที่ไหนก็แล้วแต่คนจีนเขาเป็นคนอย่างนั้นเพราะฉะนั้นคุณจะบอกว่าจีนเป็นมิตรแท้ คอยช่วยเหลือถ้าเกิดการรบ ระหว่างไทยกับ เขมรเนี่ยจีนจะช่วยเขมรเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับผมบอกรู้ว่าเป็นไปไม่ได้เพราะอะไร เพราะว่า เขมร เป็นแค่ลูกหนี้ของ จีนแต่ไทย ไม่ได้เป็นหนี้จีนนะครับ แล้วก็ ช่วยเหลือ พึ่งพากันมาตลอดนะครับ ระหว่างไทยกับจีนเนี่ย เขาช่วยเหลือพึ่งพากันมาตลอดนะครับ ตลาด รถ อี วี จีนก็มาตั้งในประเทศไทยนี่แหละครับ ตลาดรถ อี วี ของจีนก็มาตั้งในประเทศไทยนี่ก็ส่งขาย ที่ประเทศไทยนี่แหละเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้น ระหว่าง เขมรที่เป็นแค่ลูกหนี้ของจีนเนี่ย ที่เขาเช่า ตรงนั้นตรงนี้เพื่อ เพื่อ อะไรเพื่อ แสดงว่าเป็นหนี้ต้องฉันต้องให้ฉันเช่าในท่าเรือเรียมหรือเกาะกงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็มีความผูกพันกันเพราะว่า เขาได้ผลประโยชน์เขาได้เช่าที่ได้กอบโกยผลประโยชน์เท่านั้น เพราะฉะนั้นคุณมีความสัมพันธ์กันแค่นี้ แต่มันต่างกับไทยที่ จีนจะต้องเกรงใจ เกรงใจแล้วก็คอยช่วยเหลือนะครับ ไม่เกรงใจได้ยังไงเพราะว่าจีนนี่กลัวว่าไทยจะไป อยู่ฝ่ายสหรัฐอเมริกามากเกินไปนะครับจริงๆแล้วไทยนี่ก็พึ่งทั้งอเมริกาพึ่งทั้งจีนนั่นแหละครับ ถ้าสมมุติว่ามาทะเลาะกับไทยหรือว่าไม่ช่วยเหลือไทยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ไม่เป็นมิตรกับไทยเนี่ย ไทยก็จะเข้าไปข้างอเมริกาเต็มตัวเขากลัวแบบนั้นนะครับ เขากลัวแบบนั้นเพราะว่าไทยนี่เป็นจุดสำคัญ เป็นจุดยุทธศาสตร์ถ้าอเมริกามามีอำนาจตรงนี้มันก็จ่อๆจีนอยู่แล้วนะครับ มาตั้งฐานทัพมาตั้งฐานจรวดที่ประเทศไทยนี่จีนเดือดร้อนแน่นะครับ เขากลัวแบบนั้นนะครับ เขาก็เลยผูกมิตรเอาไว้เขาก็เลยกลัวไทยจะไปเป็นลูกน้องจีนหรือว่าไปเข้าข้างอเมริกาเออเข้าข้างไม่ใช่จีนนะครับเข้าข้างอเมริกาฝ่ายเดียวหรือว่า ไป เป็นมิตรพันธมิตรกับอเมริกามากเกินไปเหมือนอดีตที่เคยให้อเมริกามาตั้งฐานทัพที่นี่นะครับ จีนกลัวแบบนั้น จีนก็เลยต้องเกรงใจไทย มันก็เลยต่างกันกับ จีนกับเขมรที่ผูกพันกันในฐานะเจ้าหนี้กับลูกหนี้เท่านั้นขอให้ เขมรเข้าใจนะครับถ้าเขาเป็นมิตรกับเขมรจริง เขาให้เงินมาสร้างคลองฟูนันเตโชเสร็จไปแล้วนี่แหละคือ เรื่องราวที่เกิดขึ้นใครคิดเห็นต่างก็ว่ามาใครเห็นด้วยก็ว่ามานะครับใครไม่เห็นด้วยก็ว่ามาไม่ว่าอะไรใครเข้ามาก็ช่วยกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับเจอกัน อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ